สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับมัดรวม4นอย งวดประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2566 ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางทุกครั้งขอฝากคำเตือนพี่ๆแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาอาจจะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรือว่าเพื่อนเก่าเนาะอาจจะอยู่นานแล้วก็ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้ สำหรับบ้านเสี่ยงโชคสำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆของเราก็ถือว่ามานะครับพี่ๆถือว่ามาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะมาเด้ง2รอบนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ รอบเฉพาะกิจนะครับ ผลที่ออก17529รอบแรกใครวิ่งรูดที่5นะครับเข้าไปที่7557นะครับมาสายรูดนะครับผม ส่วนรอบพิเศษ040กับ45นะครับของเรา ใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับหรือว่าใครเอา4มาประกบคู่ในตัวที่ผมเน้นให้นะครับที่ผมพูดไว้ในคลิปเนาะบางท่านอาจจะไม่ชอบ5อาจจะชอบ4ก็เอา4มาประกบคู่เนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับ เนี่ยเข้าไป40แล้วก็45นะครับผม นะครับก็ยินดีกับพี่สมาชิกด้วยนะครับแล้วก็ใครเอา5ไปวิ่งไปรูดหรือเอา4กับ5นะครับมาประกบคู่กันก็เข้าไปที่4554นะครับ นี่เลย ในตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับในรอบพิเศษส่วนในรอบปกติที่ผมเน้นให้นะครับ009กับ33นะครับในรอบนี้นั้นหลุดนะครับเนาะที่ผมเน้นให้เนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ก็เขาออก00เลขหามกับเลขเบิ้ลนะครับรอบนี้ ส่วน VIP นะครับตัวรอง85497นะครับผม ของเราใครวิ่งรุ่นที่5นะครับเข้าไปที่54นะครับผม ในตัวนี้ตัวเจาะเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแอดได้นะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับวันนี้ก็มีหลากหลายแนวทางนะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเนาะหรือว่าท่านใดนะครับพี่ๆอาจจะ ยังไม่ไปรับชมคลิปที่ผ่านๆมาเนาะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็เลื่อนดูก็คือจะเห็นแนวทางที่ผมลงให้นะครับเนาะ สำหรับหวยฮานอยนะครับพี่ๆสูตรเม็ดเดียวผมให้วิ่งไปที่ สายวิ่งผมให้ไปที่เลข9นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข2นะครับผมวันนี้ เน้นรอบปกติเช่นเคยนะครับลอง VIP นะครับ 20 21 22 23 24นะครับ 25 26 27 28 29นะครับผม ส่วนนะครับตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะของเราก็จะมีในที่ 20 21 23 26 29นะครับผม 20 21 23 24 26 29นะครับหรือใครไม่ชอบ2อาจจะชอบเลข9 90 91 93 96นะครับหรือว่า92ประมาณนี้นะครับ หลักร้อย3ตัวนะครับ920 929นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวมัดรวม4นอยนะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วค่อยตามนะครับวันนี้ขอให้เฮงปังๆทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางคลิปนี้กับสวัสดีครับ